ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกกันว่าเกมนี้สามารถหาโหลดใน Google Play Store หรือจะโหลดในมอดตามเว็บไซต์ต่างๆที่ท่านต้องการก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ไปครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปเลย86 Stage 1เริ่มแล้วครับท่านผู้ชม ไปเลยเต้าหู้ ก็ได้ก็ได้ เออ มา86นี่มันเรีย ดิมิทรีเหรอ ว้าว ไม่สน เพราะตอนนี้จะลงแข่งกับ แน่ใช้เต้าหู้เหมือนกันเลย แต่คนละสี ใครกวนคุณพี่ชาย ไว้ สงสัยเครื่องแรงจัด เลยสับเกียร์ไม่ทันครับ เอาอีกแล้วเอากันสอง มาเลยพี่ชายไม่กลัวพี่วินหรอก สงสัยต้องเปลี่ยนรถใหม่แล้วมั้งเนี่ย เติมน้ำมันแป๊บ ยังจะมาอวดดีอีกเหรอพี่ชาย เฮ้ย ว่าช่วงสุดท้ายจะชนะด้วย 86 มันก็มีประโยชน์นะ ได้ ไม่เอาหรอก โอ้โห ยากนิดนึง แต่ก็ต้องเอา ลองเสี่ยงดู มี 86 เป็นเดิมพัน ช่วยหน่อยนะเพื่อนยาก Yes เต้าหู้ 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 ได้เลย ตามสบายเลยนะ <laughs> อะไรเนี่ย ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวต้องเจอรถฉัน แล้วจะรู้สึกนั้นนะ <laughs> ไงคนสวยไปเร็วซามต่ำช้ากับพี่ไหมจ๊ะ ได้เลย กดในซันแล้วไปได้เลย stage แรกก็ท่าเรือ stage 2น่าจะเป็นในเมือง ไม่เอาดีกว่า เนี่ยชานเมืองเล็กๆเนี่ย คนสวยขับบีเอ็มเหรอจ๊ะ แต่พี่ขับ ซาเล้ง ไม่ คนสวยขับบีเอ็มเหรอจ๊ะ เช็ดโด BM Series 7เจอกับ Audi TT นี่ถ้ามี R8 นะ โอ้โห ของ Audi นะ โทนี่สตาร์คชัวร์ สู้เขา โอ้โห ผิดที่อย่างนั้นเหรอ ด่านต่อไปออดี้น่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ ต้องงัดไม้ตาย รอสักครู่ รู้แล้วจ้าว่าเป็นสุดท้ายของฉันน่ะนะ เยี่ยมยอด เออ อะไรนะ แสดงฝีมือเหรอ ได้เลย ในที่สุด ฉันก็ได้เอาปอร์เช่พานาเอ้ยขออภัย ในที่สุด ฉันก็เอาปอร์เช่คาเรล่า GT เป็นรถคันสุดท้ายที่พอลวอลเกอร์ขับก่อนที่จะไปเฉี่ยวกับต้นมะม่วง แต่งานนี้ไม่มีเฉี่ยวหรอก ถึงจะเป็นรถอาถรรพ์ แต่ยังไง ฉันก็จะโค่นพวกแกให้ สิ้นซาก ไม่เอาดีกว่า ได้เลยได้เลย มา เอ๊ะจะว่าไป น้านี่เหมือนฮิตเลอร์มากเลยนะ เป็นเครื่องนาซี ว่าเขาไม่ได้ ปอร์เช่นี่ก็เป็นเครื่องนาซีเหมือนกัน งานเนี้ย ไม่มีใครยอมใครครับผม ไม่ มันง่ายอยู่แล้วล่ะ ยูฮู ชนะสักที คราวหน้าตอนบ่ายๆนะพี่ชาย ก็ได้พี่ชาย เอ๊ะ ดูไปดูมามันเหมือนพวกไชน่าทาวน์ไงก็ไม่รู้อะ รอสักประเดี๋ยว เดี๋ยวจะงัดไม้ตายมาให้พวกคุณได้ดูกัน งั้นก็มาสิ มาแข่งกันเลย โอเค นี่อุตส่าห์ไปถ่ายด้วยกันอิตาลีเลยนะเนี่ย ในการแข่งครั้งนี้ โอเค ด่านนี้เคลียร์แล้ว มาเลย ไม่ต้องพูดให้เสียเวลาเฮีย มาลุยกันเลย นี่เราต้องแข่งกับเจ๊ไฝอีกแล้วเหรอเนี่ย มาเลยคนสวย ยอมเหยียบน้ำแข็งยังได้ ได้สิ ถ้าพ่อของเธอเก่งจริงอ่ะ นี่ก็จะแข่งกับเขานะ ไว้ ลืมสับเกียร์ ก็ได้ก็ได้ มาเลยนะ ผมไม่กลัวคนอย่างคุณหรอก โคตรคมเลยว่ะ เอา ไม้กวาดได้ไหม มาเลย ไปไปบอกแล้ว ถ้าคุณแน่ก็มาเลย <laughs> ไม่กลัวหรอก ถึงจะเป็นปานกลางก็ตาม <laughs> อยู่แล้วล่ะ มีตอนไหนมั่งที่ไม่ระวังตัวเลยอ่ะ ก็ได้ก็ได้งั้นเรามาแข่งกันเลยดีกว่านะ เอาลัมโบกินี่มอร์ซิลาโกมาลงแข่งมันซะเลย ไม่สำคัญหรอกคนสวย แค่หูตาดีก็โอเคแล้ว ไม่ตัด บอกแล้ว โอเค โหแต่ละคน แต่ละตัวนี่เหมือนวัยรุ่นมีปัญหาทั้งนั้นเลยเว้ย มีปัญหาก็ต้องแก้ เหรอจ๊ะ เฮ้ยกากหมูอะดิ ไม่ว่ากัน นี่ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปล่อยให้คันเร่งมันเดินเร่งของมันเอง ต่อครับต่อต่อ สายเข้าไม่รับหรอกโทรไม่ขับ เกือบ เออเออเออ อยู่แล้วล่ะคนสวย ได้เลย ลูกผู้ชายตัวจริงก็ต้องท้าดวลกันหลังถนนแบบนี้แหละ โอ้ย น้าจะเลยเหรอ ก็คงงั้นมั้ง ก็ต้องรอดูกันต่อไปอะงานเนี้ย ได้เลย ยังเร็วไปยังเร็วไป แต่น้ำโอเค เยี่ยมยอด โอเค โอเค ขอผ่านดีกว่า